สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการกสล News ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้องประชุมกระทรวงแรงงานชั้น ห้า กระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือและประกาศเจตนารมณ์ว่าด้วยการป้องกันการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับในกลุ่มสินค้ากุ้งปลาอ้อยเครื่องนุ่งห่มและสินค้าปลายน้ำบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ และประกาศเจตนารมณ์ว่าด้วยการป้องกันการใช้แรงงานเด็ก และแรงงานบังคับ ในกลุ่มสินค้ากุ้ง ปลา อ้อย เครื่องนุ่งห่ม และสินค้าปลายน้ำ ปลาป่น น้ำมันปลา และอาหารสัตว์ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือ ตลอดจนป้องกันการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ โดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้แก่กรมประมง กรมปศุสัตว์ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมการประมงแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ผลิตปลาป่นไทย สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย สมาคมอุตสาหกรรมทูน่าไทย สมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทย และสามสมาคมโรงงานน้ำตาลทราย รวมจำนวน สิบสอง หน่วยงาน จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยการป้องกันการใช้แรงงานเด็ก และแรงงานบังคับ ในกลุ่มสินค้า กุ้ง ปลา อ้อย เครื่องนุ่งห่ม และสินค้าปลายน้ำ ปลาป่น น้ำมันปลา และอาหารสัตว์ โดยเป็นการขยายต่อยอดความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเพิ่มเติม จากที่ได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่าง สิบสาม หน่วยงาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทย ในการยกระดับการป้องกันและแก้ไขปัญหาแรงงานเด็ก และแรงงานบังคับอย่างต่อเนื่อง ด้วยการกำกับดูแล สร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมให้มีการปฏิบัติต่อแรงงานอย่างมีจริยธรรม อันนำไปสู่การปลดสินค้าของประเทศไทย ออกจากบัญชี ที วี พี อาร์ เอ List และ อี โอ List ของสหรัฐอเมริกา เพิ่มโอกาสทางการค้า และการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศที่ยั่งยืนต่อไป
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารสาระดีๆด้านแรงงานได้ที่ช่องทางออนไลน์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube X และ TikTok อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe กสล Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีครับ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน